ห้องพักราคาถูกๆ พร้อมเข้าอยู่ได้สักสองห้องเป็นคอนโดพรอนันต์ในราคาเริ่มต้นห้องละเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งห้อง และในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท อีกหนึ่งห้อง สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง madamoh channel ช่องนี้นะคะมีแต่ที่ดินราคาถูกบ้านราคาถูกคอนโดราคาทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะทุกคนเราไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ วันนี้นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาและเสียโอกาสในการเข้ามานะคะ ดูแลห้องพักที่นี่ก็จะพาทุกคนนะคะมาอัปเดตห้องพักราคาถูกๆพร้อมเข้าอยู่ได้สักสองห้องนะคะ ซึ่งก็จะมีห้องหมายเลขนะคะ สี่ศูนย์แปด และ สี่หนึ่งหนึ่ง มีอยู่สองห้อง แต่ว่าราคาสองห้องนี้มีความแตกต่างกันนะคะ แตกต่างกันเพราะอะไรและทำไมถึงแตกต่างกัน แต่ว่าแตกต่างกันไม่ได้มากหรอกนะคะ แต่ก็มีเหตุผลของมันเดี๋ยวจะพาดูใครเช่าห้องไหนมาอยู่กันได้เลยนะคะ ตอนนี้เรามีอยู่สองห้องที่จะพาอัปเดตในราคาเริ่มต้นห้องละเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งห้อง และในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท อีกหนึ่งห้อง ราคาถูกหรือแพงอันนี้โอไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือเราซื้อไว้เถอะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ จะซื้อไว้เพื่อทำธุรกิจเพื่อทำการนะคะ เก็งกำไรหรือว่าจะซื้อเพื่อปล่อยเช่าก็ดีนะคะ ที่นี่นะคะที่โอจะพาชมเนี่ยเป็นคอนโดพรอนันต์นะคะ ซึ่งคอนโดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ซอยเทพภูลซอยสี่สิบทับหนึ่งนั่นเองนะคะ ตรงนี้อยู่ที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนั่นเองนะคะ ใกล้กับตลาดไทยใกล้กับตลาดอัยยาลานะคะ ใกล้กับซอยแมนฮัตตัน ใครที่มาแถวนี้บ่อยๆแถว ตลาดไทยบางปะอินก็จะรู้จักกันเนาะ ตรงนี้นะคะเป็นศูนย์รวมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ สถานที่ราชการอบตนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ใกล้ๆแถวนี้ทั้งหมดเลย ห้องที่โอจะพาทุกคนชมทั้งสองห้องขนาดห้องเท่ากันนะคะ ที่นี่คอนโดพรอนันต์ตึกที่โอมายืนอยู่นะตอนนี้คือตึกที่สี่นะคะ แล้วก็ชั้นสี่นี่โอมายืนมายืนอยู่ที่ชั้นสี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องที่โอจะพาชมนะคะสองห้องด้วยกันคืออยู่ด้านหลังโอแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องทางเดินทุกคนดูสิคะ การเดินตรงนี้มันยากลำบากไหมโอ้ว่าไม่เลยนะ เพราะว่ามันเป็นทางเดินที่กว้างมากๆเลย แล้วก็มีแสงไฟนะคะ ทั้งวันทั้งที่นี่นะคะ มีความปลอดภัยสูงมากเลยนะคะ แสงไฟที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนเปิดทั้งวันทั้งคืน แล้วก็มีความแสงสว่าง มีความปลอดภัยมากๆเลยนะคะ และสิ่งสำคัญคือนะคะ คอนโดแห่งนี้นะคะ มีทั้งหมดตรงนี้เป็นชุมชนขนาดใหญ่ที่มีเพื่อนบ้านเยอะมากๆ แต่ละตึกเนี่ยมีทั้งหมดนะคะ ห้าชั้นด้วยกัน แต่ละชั้นนะคะ มีทั้งหมดประมาณ เจ็ดสิบสอง ห้อง ทั้งหมด ห้า ชั้นด้วยกันก็คูณๆเข้าไปเลยนะคะ ห้องที่โอจะพาชมเนี่ยก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ อยู่ตรงนี้เยื้องๆกันนะคะ สองห้อง ถ้าเราเดินมาจากบันไดเราจะมาถึงห้องนี้ก่อนนะคะ นี่เลย ห้องนี้นะคะเป็นห้องหมายเลข สี่สี่ทับสี่หนึ่งหนึ่งนะคะ ต่อเติมรีโนเวททาสีทั้งหมดพร้อมอยู่ได้เลย มีฟงมีไฟมีเหล็กดัดมีมุ้งลวดทั้งหมดชักโครกแบบนั่งได้เลยนะคะ นั่งแบบสบายได้เลยทุกคนเดี๋ยวจะพาชมนะคะ นี่คือห้องหนึ่งในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท เดี๋ยวต่อไปนะคะโอจะพาชมละเอียดอีกรอบหนึ่งนะ ตอนนี้ให้ชมแบบว่าคร่าวๆก่อนทุกคน ต่อไปก็คือจะเป็นห้องนะคะ หมายเลข สี่สี่ทับสี่ศูนย์แปด ซึ่งห้องนี้จะเป็นห้องในราคานะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ทุกคน ในราคาทั้งสองห้องนะ รวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคน มีเหล็กดัดเหมือนกันเห็นไหม นี่เลยค่ะ ห้องคือขนาดเท่ากันนะคะ สีสันก็ใกล้เคียงกัน แตกต่างกันตรงไหน เดี๋ยวให้ท่านลูกค้าเนี่ยเป็นผู้ตัดสินใจแล้วก็แยกเอาว่าเฮ้ยห้องไหนสวยห้องไหนดูดีนะคะ แล้วก็ทั้งสองห้องทำเลที่มีความแตกต่างกันนะคะ อย่างห้อง สี่หนึ่งหนึ่ง นะคะโอ้พูดทุกอย่างคือความจริงนะ อย่างห้อง สี่หนึ่งหนึ่ง นะคะ ทุกคนก็จะเป็นห้องที่อยู่ฝั่งเดียวกับที่มีตึกอาคารของคอนโดแห่งนี้ทั้งหมด สี่ตึกด้วยกัน ก็คือเราจะอยู่เหมือนคนละหันหน้าเข้าหากัน ก็จะเจออาคารชุดที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเรานะคะ ส่วนห้อง สี่ศูนย์แปด เนี่ยเราจะมองเห็นวิวนะคะ มองเห็นหลังคาหมู่บ้าน แล้วก็จะมองเห็นวิวทุ่งนาที่อยู่ด้านหลังเรา ซึ่งบรรยากาศถ่ายเทเนี่ย มันก็ก็ดีคนละแบบ คนละแบบ แล้วแต่ว่าคนชอบประมาณไหนนะคะ มีบันไดทางขึ้นลงอยู่ใกล้ๆตรงนี้อีกช่วงหนึ่งนะคะ ทั้งสองห้องนี้ข้อดีคือว่าใกล้บันได ซ้ายขวามีบันไดสามารถวิ่งลงได้ง่ายๆ สะดวกสบายเลยนะคะ ในราคาที่แจ้งไปก็คือรวมทุกอย่างนี้เลยนะทุกคน ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากๆและห้องพร้อมอยู่ทุกห้องด้วยนะคะ ก็จะมีอ่าค่าใช้จ่ายที่นี่นะคะ เวลาที่เราซื้อแล้วมีอะไรบ้าง มีค่าส่วนกลางนะคะ เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถูกมากเลยนะทุกคนถูกมากเลย แล้วก็จะมีค่าไฟเนี่ยเราจ่ายตามอ่าของหลวงนะคะ แล้วก็จะมีค่าน้ำยูนิตละยี่สิบสามบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ ยูนิตละยี่สิบสามบาทของคอนโดเป็นผู้จ่ายน้ำลงมานะคะ ซึ่งเป็นน้ำที่ดูแลโดยนิติบุคคลของที่นี่นะคะ ที่นี่มีทั้งหมดสี่อาคารด้วยกันแต่ละอาคารก็ควรอยู่เกือบครบทุกอาคารนะ แล้วตรงเนี้ยหาของกินง่ายมากๆเลยใครที่มาอยู่มาพักอาศัยทุกอย่างคือสะดวกสบายจริงๆเลย แล้วก็ห้องที่ออกมาชมเนี่ยทั้งสองห้องนะ เราจะอยู่กันเป็นครอบครัวเล็กก็ได้จะเป็นครอบครัวใหญ่ก็ได้สามารถอยู่ได้หลายท่านเลย ขนาดพื้นที่ใช้สอยของห้อง ยี่สิบ สองจุดเจ็ดห้า ตารางเมตรนะคะ ถ้าจะนับเป็นเมตรก็คือความกว้างของห้องนะคะ สามเมตรห้าสิบ แล้วก็ความลึกจากด้านหน้าไปถึงท้ายห้องเลยคือ หกเมตรห้าสิบ นะคะ รวมแล้วเราจะได้ห้อง ยี่สิบสองจุดเจ็ดห้า ตารางเมตรนะคะ ข้างในมีอะไรบ้างนะคะ ทั้งสองห้องเหมือนกันนะ มีหนึ่งห้องนอนนะคะ แล้วก็หนึ่งห้องน้ำ แล้วก็มีหนึ่งระเบียง ระเบียงด้านนอกเนี่ยสามารถทำประโยชน์ได้นะคะ มากมายหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะดัดแปลงเป็นครัวนะคะ จะทำเป็นที่นั่งเล่น จะทำเป็น ห้องเก็บของห้องซักล้างได้หมดเลยนะคะคำว่าคอนโดทุกคนเข้าใจกันเนาะมันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมาก ถ้าเราต้องการยิ่งใหญ่เราก็ต้องซื้อสองห้องสามห้องต่อๆกันไปเรื่อยๆเอาอย่างนี้ทุกคนพูดเยอะแล้วเดี๋ยวทุกคนจะงงกันนะ ที่นี่คือตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะ ตรงนี้คือคอนโดพรอนันต์ใครที่อยากทราบข้อมูลตรงนี้สามารถที่กดเข้าไปที่ Google Map ได้เลยนะคอนโดพรอนันต์โอเป็นเพียงแค่ผู้ขายนะโอไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่ของคอนโด หรือว่าไม่ใช่เป็นเจ้าของโครงการหรือว่ามาขายให้กับโครงการไม่ใช่ขายให้กับบุคคลนะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยบางทีถามกันมาเป็นข้อมูลที่มันเหมือนตั้งแต่สร้างขึ้นมาเลย ซึ่งตรงนี้โอไม่รู้บอกตรงๆโอรู้เพียงแค่เฉพาะห้องที่โอเปิดขายข้อมูลในเรื่องของราคาความกว้างยาวนะคะ ที่นี่เป็นโฉนดคุดแดงเวลาที่เราซื้อขายกันนะคะ เราจะโอนที่สำนักงานที่ดินนะคะ จังหวัดปทุมธานีสาขาคลองหลวงเท่านั้นนะคะ ถ้าเราซื้อขายกันแล้วเก็บเงินหมดเลยนะคะ นั่นแปลว่ามิจฉาชีพนะคะ ซึ่งเวลาที่ซื้อขายกับโอทุกๆทรัพย์ที่เป็นไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรือว่าบ้านคอนโดต้องไปโอนที่ สำนักงานที่ดินสาขานั้นๆเท่านั้นนะคะไปพูดเยอะแล้วเดี๋ยวคนจะงงกันตามมาดูกันดีกว่าสาระสำคัญและประเด็นสำคัญคือห้องนี้สวยราคาถูกพร้อมเข้าอยู่ได้ทั้งสองห้องไหนๆมาแล้วจะได้ไม่เสียเวลากันตามมาดูกันค่ะไปค่ะทุกคน ไหนๆนะคะโอ้เข้ามายืนอยู่หน้าห้องนะคะ สี่หนึ่งหนึ่ง สี่สี่ทับสี่หนึ่งหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งห้องนี้สองห้องนี้แตกต่างกันยังไงทุกคนนะคะ คือถอยหลังเดินหน้าดูได้เลยตามสะดวกสบายเนาะแถวนี้นะคะโซนนี้มีคนอยู่เต็มทุกห้องนะคะ เต็มทุกห้องดูจากไหนก็ดูจากของที่วางอยู่อิเลเคค่ะนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นการรีโนเวทห้องแถวนี้ก็มีช่างวางของบ้าง อันนี้จะมีคนอยู่นะคะ ลูกบ้าน ตรงนี้ก็มีคนอยู่นะคะล็อกประตูกันหมดเลย ตรงนี้จะเป็นช่องทางเดินนะคะ ที่นี่มีกล้องวงจรปิดนะคะ กล้อง ซี ซี ที วี โดยที่นิติเนี่ยจะคอยดูแลเฝ้าดูทั้งหมดนะคะไปเราจะไปดูห้องนี้ก่อนนะคะ ทุกคนห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้นะคะ เริ่มแรกคือมีเหล็กดัดนะคะ ทาสีขาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าเนี่ยพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะ อ่ะนี่คือห้องหมายเลขนะคะ ทุกคน สี่สี่ทับสี่หนึ่งหนึ่ง นะคะ เริ่มแรกก็คือห้องเรานะคะ จะมีกล่องควบคุมไฟฟ้าแบบนี้นะคะ เห็นไหมพร้อมอยู่ได้เลย มีกุญแจนะคะ ล็อกได้นะคะ แล้วก็มีลูกบิด แล้วก็กุญแจตรงนี้ก็ล็อกได้นะคะ ลูกกรง ระบบสวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะคะ พร้อมใช้งาน อันนี้คือบรรยากาศภายในห้องนะคะ สีสันคือจะเป็นสีขาวมีมุ้งลวดหลังบ้านนะคะ นี่คือประตูเข้าออกหลังบ้านหรือไปที่ระเบียงนะคะ ทุกคน อ่ะเอาให้ดูประมาณนี้ก่อน พื้นทั้งห้องตรงนี้นะคะ ก็ปูด้วยกระเบื้องนะคะ ขนาด สามสิบคูณสามสิบ นะคะ แล้วก็จะเป็นลายหินอ่อนสะอาดสะอ้านนะคะ ดูแบบว่ามีความเรียบร้อย มีความ มีความเรียบหรูนะคะ นี่ อันนี้คือแสงไฟเป็นซาลาเปานะคะ สองดวงด้วยกัน ห้องนี้ในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท เราขายเงินสดนะคะ ทุกคนไม่ได้ผ่อนนะ นี่เลยจ้ะ ตรงนี้คือเริ่มเลยนะคะ พื้นระเบียงนะคะ นี่ ขนาดห้องทั้งหมดนะคะ คือกว้าง สามเมตรห้าสิบ นะคะ ยาว หกเมตรห้าสิบ นี่คืออ่าเป็นลูกกรงนะคะ กันนกเข้าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นมุมห้องน้ำแล้วนะคะ ทุกคน ด้านหลังพื้นปูกระเบื้อง ห้องน้ำปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นทางที่โอออกมาจากห้องนะทุกคน มีเหล็กดัดนะคะ ไม่ใช่เหล็กดัดสิเขาเรียกอะไรมุ้งลวดค่ะ มีมุ้งลวดค่ะ แล้วก็มีอ่ากระจกบานเกล็ดนะคะ เป็นประตู แล้วก็มีไฟฟ้าแสงสว่างตรงนี้นะคะ ด้านหลังหนึ่งจุดนะคะ ทุกคนไป เราไปดูภายในห้องน้ำกันนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะ ห้องน้ำนะคะ ห้องนี้ในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ก็จะเป็นห้องแบบอ่าเขาเรียกอะไรนะ ชักโครกแบบกดนะคะ นั่งได้แบบนี้นะคะ มีฝักบัวนะคะ นี่ ปูกระเบื้องนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทาสีสวยงามนะคะ นี่ฝ้าค่ะ ไฟค่ะ แล้วก็จะมีกระจกนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ที่วางของค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคน มีที่ตากผ้าด้วยนะคะ ตากผ้าเวลาเราเข้าห้องน้ำเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมอาบน้ำเนาะ มีฝักบัวนะคะ ทุกคน ก๊อกน้ำค่ะ ที่วางของค่ะ ที่วางสบู่ค่ะ ปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ จะมีช่องระบายอากาศ ช่องถ่ายเทประมาณนี้เนาะทุกคน โอเคค่ะ นี่ก็เป็นการพาชมนะคะ ห้องหมายเลข สี่สี่ทับ สี่หนึ่งหนึ่ง นะคะ อยู่ที่ชั้นสี่ ตึกสี่นะคะ ที่นี่คือคอนโดพรอนันต์ลักษณะห้องคือนะคะ ขนาด ยี่สิบสองจุดเจ็ดห้า ตารางเมตร เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ใกล้ตลาดอัยยาลา ใกล้ตลาดไทยนะคะ ใครที่ขายของอยู่แถวนี้ หรือว่าทำธุรกิจอยู่แถวๆนี้ก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะคะ พื้นห้องสวยงามสะอาดสะอ้านเนาะไปต่อไปค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ห้องหมายเลข สี่สี่ทับสี่ศูนย์แปด อยู่ตรงนี้นะคะ ห้องแต่ละห้องหน้าห้องมีการวางของ นั่นแปลว่ากำลังรีโนเวทห้องกันอยู่เนาะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเขาก็เอาลงไปทั้งหมดเลย ทุกคนค่ะโอพร้อมแล้วนะคะ ทุกคนพร้อมไหมคะที่จะไปชมภายในห้องแห่งนี้นะ นี่เลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ หน้าห้อง สี่สี่ทับสี่ศูนย์แปด เนี่ย ก็จะมีเหล็กดัดนะคะ แล้วก็จะเป็นประตูห้องสีขาวๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ห้องหมายเลขนะคะ สี่สี่ทับสี่ศูนย์แปด ห้องนี้ในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พื้นปูด้วยกระเบื้องนะคะ ลายหินอ่อนขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ นะคะทุกคน ลักษณะห้องคือคล้ายๆกันนะ ทุกคนคล้ายๆกัน มีความแตกต่างกันที่สุขภัณฑ์เนาะ เล็กๆน้อยๆนะคะ สนใจห้องไหนก็จองได้นะคะ ทั้งสองห้องนะคะ เจ้าของรวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคน แสงอาจจะมืดบ้างสว่างบ้างนะคะ ตามสถานการณ์ของพื้นที่เนาะ นี่คือฝ้าเพดานนะคะ มีไฟฟ้าแสงสว่างสองจุดแบบนี้นะคะ ทุกคนดูและพิจารณาเอาเนาะ สองห้องมีความแตกต่างกันอะไรบ้างนะคะ และในราคาที่แตกต่างกันเนาะ นี่คืออ่าเหล็กดัด ไม่ใช่สีมุ้งลวดนะคะ แล้วก็หน้าต่างเป็นบานเกล็ดนะคะ ห้องนู้นก็เหมือนกันนะ ออกมาด้านนอกค่ะ พื้นตรงนี้นะคะ ทุกคน เป็นพื้นกระเบื้องนะคะ กันลื่นนะคะ ตรงนี้แสงอาจจะส่องดูเป็นแบบเป็นดวงเป็น ลายเป็นช่องๆ ทุกคนอย่างงงกันเนาะ นี่เลยค่ะ ห้องน้ำค่ะ สีชมพูหวานแหววนะคะ มีฝ้าเพดานนะคะ ตรงระเบียงด้านนอกก็มีไฟฟ้าแสงสว่างหนึ่งจุดค่ะ ตรงนี้จะเป็นประตูที่โอเดินเข้าออกมากันนะคะ ทุกคน นี่คือห้องนะคะ สี่ศูนย์แปด นะคะ ทุกคนเราก็จะได้บรรยากาศวิวนะคะ การถ่ายเทของลมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ห้องนี้เราไม่ได้ติดตะข่ายกันนกกันอะไรไว้นะคะ แต่ก็ไม่มีนกเข้ามาเนาะ ณ ตอนนี้ไม่เห็นนะคะ ห้องนี้เย็นสบายมากๆเลยทุกคนจ๋า ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอ่า ส้วมนะคะ แตกต่างกันระหว่างสองห้องเนาะ ก็จะเป็นส้วมนั่งยองกันนั่งธรรมดานะคะ มีก๊อกน้ำนะคะ ปูกระเบื้องเหมือนกันค่ะ ทาสีเรียบร้อยนะคะ มีไฟฟ้าแสงสว่างตรงนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือน่าจะมีการถอดหรือเปลี่ยนกัน เดี๋ยวยังไงก็มาติดให้ มีฝักบัวอาบน้ำค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่เลย ห้องพร้อมอยู่นะคะ ทุกคน พร้อมอยู่ทั้งสองห้องเลยนะ ที่วางสบู่ค่ะ สนใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะคะ ทุกคนทั้งสองห้องก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ เหมาะสมกับราคาที่เรานั้นนำเสนอขายทั้งสองห้องเลยค่ะ ทุกคนนี้ สวยไม่สวยไม่รู้แต่ที่แน่ๆนะคะ และที่รู้ๆเนี่ยราคาถูกเวอร์มากๆเลย การพาชมนะคะในวันนี้ก็ประมาณตามนี้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย ด้วยเรื่องของการพาชมนะคะ ทั้งสองห้องที่มีราคาแตกต่างกันก็ลงตามนี้เลยนะคะ ถ้าใครที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณท่านมากเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆบ้านสวยๆคอนโดราคาถูกๆแบบนี้อีกนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ